สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาล่องเรือทำบุญไหว้พระห้าวัดที่อยู่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ อันนี้เราเริ่มต้นที่วัดโพก่อนค่ะ โดยการไปไหว้พระนอนหรือพระปางไสยาสน์ค่ะ วัดโพนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวแวะชมสถานที่เยอะมาก โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก ตรงโบสถ์ข้างๆก็จะมีพระปางนาคปกนะคะ ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ แล้วก็จะมีพระป่าปางเลไลเป็นพระประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ เดี๋ยวพอเราเราออกจากวัดโพเราจะไปข้ามเรือข้ามฟากที่ฝั่งท่าเตียนนะคะ เพื่อข้ามไปวัดอรุณค่ะ อันนี้คือข้ามมาที่วัดอรุณเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพระปางวัดอรุณค่ะ
ความสุขไหม มาถ่ายรูปกับแม่ก่อนให้พี่ถ่ายให้
อันนี้คือยักษ์วัดแจ้งนะคะ
เอาเลยเอาลูกไปอวดพ่อ เราได้มาถึงวัดแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลอดแท่นพระเจ้าตากเพื่อล้างอาถรรพ์ค่ะ ออกจากวัดอรุณแล้วเราไปนั่งเรือเพื่อไปไหว้พระต่อที่วัดกัลยาณมิตรนะคะ มีค่าบริการ สามสิบ บาท คือจะพาไปไหว้สามวัดก็คือวัดระฆัง วัดอรุณ วัดกัลยาณมิตร อันนี้ก็คือหลวงพ่อโตค่ะ วัดกัลยา วัดกัลยาณมิตร ระหว่างนั่งเรือกลับไปวัดระฆัง เขาก็จะมีบริการให้อาหารปลาด้วยค่ะ มีขนมปังจำหน่ายให้ ยี่สิบ บาท เพื่อที่เราจะให้เป็นอาหารปลาค่ะ อันนี้เรามาถึงวัดระฆังแล้วค่ะ นี่ไหว้สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมนรังสีค่ะ เราสามารถเข้ามาท่องคาถาชินบัญชรภายในโบสถ์ได้นะคะ แล้วก็มานั่งสมาธิได้ค่ะ เมื่อออกจากวัดระฆังแล้วนะคะ เราก็นั่งเรือข้ามฟากกลับมาที่ท่าช้างเพื่อที่จะไปวัดพระแก้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ตรงวัดพระแก้วนะคะ ขึ้นจากอุโมงค์แล้วก็จะเดินเข้าไปในวัดพระแก้ว เพื่อที่จะไปไหว้พระแก้วมรกตค่ะ วันที่เราไปนี่คือวันอาทิตย์นะคะ นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก
ไม่
อันนี้คือพระแก้วมรกตค่ะ คือเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปข้างในได้นะคะ นี่คือยืนถ่ายจากข้างนอกค่ะ บริเวณด้านนอก
โบกมือไปปะ
เดี๋ยวออกจากวัดพระแก้วนะคะ เราจะเดินไปที่ศาลหลักเมืองเพื่อไปไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของวัดพระแก้วนะคะ ออกจากวัดพระแก้วแล้วก็มาไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ผู้ที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ